แผนบริหารคดีกรณีถูกฉ้อโกงหลอกลวง เสียเงินเสียทองไปทำอย่างไรเพื่อได้เงินคืน เศรษฐลักษณ์ที่ปรึกษากฎหมายที่ปรึกษาธุรกิจ คิดนอกกรอบ วางแผนเพื่อได้เงินคืนมากกว่าแค่ได้ชนะคดี แต่ต้องเสียหาย ความเสี่ยงที่อาจจะเจอจากกรณีที่ดำเนินคดีฉ้อโกงประชาชน โดยมุ่งหวังแต่แจ้งความเพียงอย่างเดียว สิ่งที่ท่านจะเสียหายก็คือ ผู้กระทำความผิดใช้เงินหมดแล้ว ไม่เหลือเงินใด ๆ เลยที่จะคืน ในความเป็นจริงมีผู้เสียหายจำนวนมาก เข้าแจ้งความ ผู้เสียหายทั้งหลายเหล่านั้นก็จะแย่งกันไปรอรับเงิน ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้เงินไหม จะยึดเงินได้ไหม และหากได้มา จะต้องถูกแบ่งเท่าไหร่ มิหนำซ้ำระยะเวลากว่าที่จะเสร็จจากการที่ต้องไปแย่งกันในจำนวนตรงนั้น ในการดำเนินคดียังมีความเสี่ยงอยู่อีก ผู้ต้องหาหนีหมายจับ คดีไม่คืบหน้า ตามตัวมาไม่ได้ก็ส่งดำเนินคดีไม่ได้ คดีก็ค้างไว้ เมื่อไหร่ที่จะได้เงินอย่างไม่มีวี่แวว หรือความเสี่ยงกรณีที่จับตัวผู้ต้องหาได้ สุดท้ายผู้ต้องหายอมติดคุก และไม่มีทรัพย์สินใดๆให้ยึด ทรัพย์สินที่ซ่อนไว้ก็หาไม่เจอหรือไม่มีกระบวนการในการหาทรัพย์สินเหล่านั้น สุดท้ายท่านชนะคดีแต่ไม่ได้เงิน หากดำเนินตามขั้นตอนปกติโดยทั่วไปที่จะไปแจ้งความดำเนินคดี ซึ่งจะใช้เวลานานและเสี่ยงที่จะไม่ได้เงินคืนแน่ๆ ก็คือ การไปแจ้งความในชั้นตำรวจก็จะมีการสอบสวนผู้เสียหายจำนวนมาก ใช้เวลาในการรวบรวมเอกสารจำนวนมาก ท่านลองคิดดูในคดีที่ไปแจ้งความไว้ มีผู้เสียหายกี่สิบคน ในชั้นพนักงานสอบสวนคงใช้เวลานับเดือนหรือหลายเดือน หลังจากนั้นตำรวจก็จะส่งฟ้องอัยการ อัยการจะรวบรวมข้อมูลทำสำนวนฟ้องยื่นต่อศาล ระยะเวลาผ่านไปแล้วกี่เดือน เมื่อศาลรับคดีไว้พิจารณา ก็จะนัดสืบพยานอีก สุดท้ายผู้ต้องหาหลบหนีหรือเปล่าศาลออกหมายจับไหมคดีสามารถเดินต่อไปได้หรือไม่ ท้ายสุดเงินอาจหายหมด หรือได้มาก็ต้องเฉลี่ยกับผู้ต้องหาทั้งประเทศ แล้วท่านจะได้ชดใช้ค่าเสียหายเท่าไหร่กัน สิ่งที่ท่านควรดำเนินการวางแผนเพื่อติดตามเงินคืนจากการถูกฉ้อโกง 1. วางแผนให้ได้เงินคืนมากกว่าแค่ชนะคดี แต่ไม่ได้เงิน แผนที่จะได้เงินของท่านคืออะไร นี่คือสิ่งที่จะต้องวาง คิดนอกกรอบ เลิกเดินแบบกฎหมายเพื่อที่จะชนะคดีเพียงอย่างเดียว โดยที่ท่านไม่มีแผนที่จะได้เงิน แผนต่อมา แผนสืบหาทรัพย์สินที่ซ่อนไว้ ทรัพย์สินปัจจุบัน ทรัพย์สินที่ถูกซ่อนไว้ ทรัพย์สินที่โอนไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้อง หาอย่างไรวางแผนเพื่อยึดได้คืนมา หากขั้นตอนการดำเนินคดีพิจารณาแล้ว มีโอกาสล่าช้ามากๆ แนะนำว่าควรดำเนินคดีเอง เพื่อไม่เสียเวลาไปก่อนได้ก่อน มีสิทธิ์ติดตามทรัพย์สิน มีสิทธิ์สืบหา มีสิทธิ์ในการยึดทรัพย์จากแผนที่ได้เตรียมไว้ รวมทั้งได้โอกาสในการเจรจาต่อรอง ขยายผลหาคนทำผิดเพิ่ม และเกิดการเจรจาให้คืนเงินดีกว่าต้องมาติดคุก ซึ่งเชื่อว่าทุกท่านอยากได้เงินคืนมากกว่าการที่ต้องเอาผู้ต้องหาติดคุก สิ่งที่ขาดไม่ได้ แผนเทคนิคทางกฎหมายในการหาเงินให้เจอ เพื่ออายัดและยึดทรัพย์ในท้ายสุด เพื่อนำมาชำระค่าเสียหายให้กับผู้ท่าน ณ ขณะนี้หากจะฟ้องได้เพียงผู้กระทำความผิด แต่ตัวการร่วมต่างๆ ที่มีส่วนร่วมเส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องในการร่วมกระทำความผิดท่านจะไม่รู้เลย ถ้าท่านไม่มีแผน หากได้บุคคลเหล่านี้มา ทรัพย์สินที่มีโอกาสจะยึดคืนได้มากขึ้น โอกาสที่บุคคลเหล่านั้นจะมายอมเจรจาคืนเงินให้กับท่าน เพื่อไม่ต้องโทษจำคุก หลังจากเตรียมแผนเสร็จไม่ว่าจะเป็นแผนเพื่อได้เงินคืน แผนสืบทรัพย์ แผนเจรจา แผนขยายผล จึงต้องรีบดำเนินการฟ้องคดี ฟ้องคดีอย่างไร ฟ้องคดีแพ่งหรือฟ้องคดีอาญาเพื่ออะไร เป็นไปตามที่แผนได้กำหนดไว้ อย่าเอาแต่ฟ้อง มีเอกสารเท่าไหร่รวบรวมส่งฟ้อง กฎหมายถูกผิดแพ้ชนะ เรากำลังวางแผนเพื่อได้เงินไม่ใช่เพื่อชนะคดี หรือจับตัวผู้ต้องหาติดคุก สิ่งที่สำคัญที่สุด ท่านต้องเลือกทนายที่เข้าใจตามแผน คิดนอกกรอบ ยอมทำงานในรูปแบบใหม่ๆ ที่มีประสิทธิภาพมากกว่า เป้าหมายเพื่อได้เงินคืน ไม่ใช่เพื่อทำตามกฎหมายแค่ชนะคดี แล้วท่านจะเสียหายมากกว่า เลิกคิดเลิกทำแบบเดิมๆ วางแผนใหม่เพื่อได้เงินมากกว่าฟ้องชนะคดี แต่ยิ่งเสียหายซ้ำเติมกว่าเดิม